สวัสดีครับ จะมาเล่าประวัติพระยายเขียดรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยห้า วัดนิคมสถิต หรือวัดยางแดง อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีนะครับ พระยายเขียด รุ่นแรกนี้ ปลุกเสกโดยพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้นะครับ ผู้ที่สร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี สองสี่เก้าเจ็ด ที่โด่งดังและมีมูลค่าที่แพงมาก เหตุที่เรียกพระยายเขียดก็เพราะว่า คนที่ไปพบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนี้ ก็คือยายเขียดนะครับ ชาวบ้านจึงเรียกติดปาก เรียกตามผู้ที่พบพระพุทธรูป จึงเรียกว่าพระยายเขียด วัตถุมงคลวัดยายเขียด ได้มีการจัดสร้างขึ้น รุ่นแรกเมื่อปี สองห้าศูนย์ห้า เป็นเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์ต้อ จะมีพิมพ์กรรมการด้วยนะครับ จะมีหลังเรียบและก็หลังยัน ประมาณนี้นะครับ ทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกโดย พระครูวิสัยโสพล หรือพระอาจารย์ทิม วัดช้างให้นะครับ ปลุกเสกขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองห้าศูนย์ห้า ซึ่งตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือนแปด ถือเป็นพระยายเขียดรุ่นแรก พระยายเขียดนี้นะครับ จะเป็นเนื้อผสมว่านนะครับ ผงศักดิ์สิทธิ์จากวัดต่างๆ ผสมว่านร้อยแปดนะครับ นี่คือมวลสารแล้วก็พวก มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ผงเกสรดอกไม้ร้อยแปดนะครับ ดอกบัวหลวงเป็นหิน ข้าวสารดำเป็นหินนะครับ อันนี้จะเบื้องต้นในมวลสารจริงๆจะมีเยอะมาก ซึ่งมีอภินิหารนะครับ คุ้มครองป้องกันภัย คงกระพันชาตรีนะครับ แคล้วคลาดอาวุธเมตตามหานิยม ขอทำน้ำมนต์ได้ด้วยนะครับ น้ำมนต์ สะเดาะก้างปลาติดคอนะครับ นี่คือพุทธคุณในยุคนั้น ทำสะเดาะ ให้คลอดลูกได้ง่ายนะครับ พระยายเขียด วัดยางแดง ถือเป็นสุดยอด พระเครื่องแดนใต้นะครับ ที่มีประสบการณ์สูงมาก โดยเฉพาะ ในด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ที่เจอกันมานักต่อนักหลายๆเหตุการณ์ สามชายแดนใต้หรือ เหตุการณ์ชาวบ้านต่างๆ ทะเลาะเบาะแว้งยิงกันไม่เข้า ยิงไม่ออก ก็มีนะครับ ด้วยประสบการณ์และพุทธคุณ ของพระยายเขียดรุ่นแรก ที่ตอนนี้ก็แสวงหากันเยอะ จำนวนการจัดสร้างก็เยอะมากพอสมควรนะครับ ราคาจึงไม่ได้แพงมาก มีโอกาสเช่า ได้ เข้าถึงทุกอาชีพนะครับ เพราะราคาจับต้องได้ เป็นอีกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับ ที่มีประสบการณ์ เล่าขาน กันมาตั้งแต่อดีต แล้วก็ด้วยพุทธคุณที่ แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ขอบคุณที่รับชม ช่องอวดของขลัง ชาแนล